สวัสดีพี่น้องพ่อและแม่คนทั้งหลายสาธุชนหญิงชายได้มายามมาถามเยี่ยมอาหังเยี่ยมคนหัวปู่ศิษย์มีคู่หูบ่ปองคันบ่ใดบ่ถูกต้องให้เติมแต้มตืมแหน่เด้อครับมื้อนี้หนุ่มโบราณจันทร์ผู้เตียงพาพี่พาน้องมาเยี่ยมชมอ่าอาจารย์เพิ่นผู้มีความรู้ความสามารถด้านด้านหยังอาจารย์บ่ฟังกันนะ
<laughs> พันไม้ติพันไม้
เออด้านพันไม้เนาะครับเพิ่น
ครับ พันไม้ไม้ขุดไม้ล้อม
ได้มา เอ่อเอาต้นละหมากรากไม้มาพักไว้ที่โพนสมหงเออเพิ่นมาเอ่ออยู่ทงอยู่ทาเพิ่นว่ามักอาชีพนี้
ครับ
แต่ว่าอาชีพหลักก็คือรับราชการครูเป็นครูสายเกษตร <laughs> เอ่อมีความรู้ความสามารถด้านนี้ก็เลยอ่าเป็นอาชีพรองมาเป็นหาอาชีพเสริมก็สร้างเนื้อสร้างตัวเป็นผู้มีอันจะกินครับเป็นตัวอย่างเป็นเยี่ยงเป็นอย่างให้แก่พี่น้องชาวอ่าบ้านชาวเมืองเฮาเอ่อว่าอ่าเป็นคนอีสานผู้หนึ่งที่ประสบผลสำเร็จในการดำรงชีวิตนะครับใส่ความรู้ความสามารถเจ้าของที่ผ่านๆมาเอ่อเอาความรู้ด้านเกษตร นอกจากสอนเด็กน้อยแล้วก็มาทำการเกษตรเพื่อสิได้เอ่อเป็นเยี่ยงเป็นอย่างให้แก่เยาวชนผู้สิใหญ่ไปหน้านะครับบวชเรียนมาพุ่นตัวเพิ่น
ครับ
เออ นี่ก็คือชีวิตของเพิ่นที่ผ่านมานะครับเอ่อไปสร้างไปแปลงอยู่ทางใดแหน่ก็อันสวนเฮาจังซี่
แต่ก่อนก็อยู่ขอนแก่นครับอยู่ขอนแก่นเดี๋ยวนี้สวนขอนแก่นก็มีสวนหนึ่งอยู่
อ๋อ โอ้อยู่ที่ขอนแก่น
บ้านก็อยู่พุ่น
บ้านนี้มา
ก็มาเที่ยวมาพี่ปิดเทอม
มาทางพี่มาเห็นบรรยากาศทางพี่เป็นตา
ชอบชอบหลาย
เอ่อ ชอบหลายมักหลาย
วัตถุดิบก็หลายวัตถุดิบก็หลาย
<laughs> โอ้วัตถุดิบเฮาก็มีเออ
แต่ก่อนเคยมาสร้างสวนอยู่นี่อยู่อยู่อำเภออั่นพยัคฆ์
โอ้มันก็เส้นทางเดียวกันเนาะ
พยัคฆภูมิพิสัย ก็บัดนี้ครับ แต่ก่อนแรกอีหลีเนี่ยขนไปจากพยัคฆ์ไป
เออ อืม ไปทางพุ่น
ปีแรกนั่นสามร้อยเจ็ดสิบห้าต้น
อืม
มันรถเคี่ยนสามขั้นไปก็แล่นไปก็ยางระเบิดยางงัวดึกดื่นบัดนี้ก็
อืม
บ่ไหวเมื่อย
อืม
ปีที่สองมามาขุดอยู่พี่สามร้อยกว่าต้นขุด
อืม
เลี้ยงไว้พี่ ครับก็ยังขยับขยายมา
เออครับ นี่ก็เป็นเส้นทางเดียวกันมาจากพยัคฆ์มา
ครับผม ครับครับ
ปทุมรัฐมาเกษตรวิสัยมาสุวรรณภูมิ
ครับ
อันนี้ก็เป็นช่วงอำเภอพนมไพร
วัตถุดิบส่วนนี่หลายทั่วประเทศมันที่ไม่มันอยู่นี่ทั่วประเทศ
เออ ช่วงอำเภอพนมไพรนี่ครับเป็นอยู่ช่วงอำเภอพนมไพรเส้นยุทธศาสตร์เส้นใหญ่เส้นตัวนี้ที่เข้าจังหวัดร้อยเอ็ดโอ้ยเข้าจังหวัด ยโสธรบ่ผิด
ยโสธรครับไปอุบลไปมุกดาหารพุ่นน่ะ
เลยไปฮอดพุ่นไปอุบลก็ได้ไปมุกดาหารก็ได้ไปนครพนมข้ามไปฝั่งลาวพุ่นก็ได้นะครับ
ไปลาวไปเวียดนามพุ่นน่ะ
เป็นอ่าเพิ่นมีเครือข่ายด้านนี้ ความรู้ความสามารถด้านนี้ก็ใช้อ่าความรู้ความสามารถเจ้าของให้เกิดประโยชน์เอาขอบคุณครับท่านครับ
ครับผมครับผม
เออเอาบัดนี้สิพาพี่พาน้อง เที่ยวชมอ่าต้นลำหมากรากไม้เพิ่นอ่าเพิ่นสร้างเพิ่นแปลงมาเอาพาไปเลาะเบิ่งกันน่ะเบิ่งเบิ่งอันใดแหน่
ข้างหน้าพุ่นละ
เออ
เอาหน้า
ครับนี่เป็นต้นไม้ มันมีต้นหยังแน่นี่
ต้นพะยอมต้น
นี่นี่ต้น
ละมั่ง
นี่ต้นมะยอม อันนี้ต้นหยัง
ต้นสะระ
ต้นสาละติ
เนี่ยต้นต้นสะระ
อืม นี่นี่ก็ต้นสาละ
แม่นครับ
นี่หน่วยมัน
อันนี้ต้นเลย อันนี้คือต้น สียาลา
เอ๊ะ ฮะ
สียาลา
สียะลา
ดอก แม่นดอกคือดอกเข็ม
ต้นสียะลา
ต้นกลาง
เพิ่นเอามาพัก ไม้ไว้อยู่กลางทง กลางทงโพนหินแดง เพิ่นก็ไปหา เอา หลายหม่องหลายบ่อนมาโฮมกันไว้
ไส้ อันนี้ต้นไส้
ครับ ฮะ
ต้นไส้
อันนี้ต้นไทรเนาะ โอ้ ไทรน้อย นี่ ไทบ้านไทเมืองก็พากันไป
มาเข้า เออ
<laughs>
อันนี้ อันนี้มหาโชค
คือต้นโพธิ์แท้
คืออยู่แต่ว่าต้น
เออ แต่ว่าต้นมหาโชคว่าติ
เขาตั้งชื่อว่าถูกแต่ว่าต้นให้หิน ต้นให้หิน มหาโชค อันนี้ก็มหาโชค
มหาโชคคือกัน
แต่ว่าเป็นให้นี่
อืม
มหาโชค
อืม
มหาโชค นี่ก็ว่าอาจารย์
ฮะ
ต้นสวยๆเลย
ต้นหว้าติ
ว่าขี่มดว่าแม่น้ำเขาเอิ้น้
โอ หว้าหมู่หน่วยน้อยน้อยแม่นบ่
แม่นเป็นกลุ่มเป็นกลุ่ม
บ่แม่นหว้าดาโกนแม่นบ่
บ่ครับว่าแม่น้ำเขาเอิ้นว่า
นี่นี่ต้นหยังนี่
นี่ก็ว่าคือกันเลย
นี่ก็หว้าคือกันบ่ แต่ว่าหว้าต้นนี้ คือสิหว้าใหญ่เนาะนี่เนาะ
บ่ว่าว่าเดียวกันครับ
ว่า ว่า อั่น ขี้มดคือกันล่ะติ
ว่าขี่มดเขานี่ก็
อืม
นี่กระโดด
ฮะ
กระโดด
กระโดนน้ำหรือกระโดนอีหลี
กระโดดโคกกระโดดกระโดดช้างกระโดดใหญ่หน่วยใหญ่แม่นครับ
กระโดนโคกกระโดนใหญ่นี่ล่ะติ อืม
นี่ก็นี่ก็ว่าแม่น้ำ
อืม ทีมงานเรา ไป
อันนี้ก็นี่ก็บกครับ
นี่ต้นกระบก
นี่เขาเรียกภาษาหนึ่งว่าต้นเต็ม
หึ
อีกภาษาในจัดสวนเขาเอิ้นต้นเต็ม
ต้นเต็ม
ครับ
อืม บ้านเราเอิ้นต้นกระบก
อันนี้ก็สียาลานี่เป็นราคาแพงๆไม่สิหายากนี่สียาลา
ฮะ ต้นหยังเกาะ
สียาลา
สียะลา ทั้งสองต้นนี่บ่สียะลา
แม่น
มีหน่วยบ่นี่
มันเป็นดอกคือดอกเข็มเนี่ย
โอ้ เป็นดอก บ่ บ่ โอ้ เพิ่นเอาไม้มาพักไว้หลาย
มันเขาได้บ้าง
เราก็ อั่น บ่ทันได้ออก อันนี้หมู่นี้บ่ทันได้ออกอันนี้เลย
ครับแม่
ออกใบออกหยัง
ครับ
ฮ้วย มันสิยังบ่ล่ะนั่น
อันนี้บ่ได้สงสัยหรอกครับหาสิบหาสิบ
เอามาไว้โดนแล้วไปหมู่นี่
โดนแล้ว
โอ
ครึ่งปีแล้วตายแล้ว
้โดนแล้ว คือสิบ่ยังดอก
ตายก็หลาย
เออ
นี่มือมาใหม่นี่กำลังสิปลง
นี่บ่มาใหม่
แม่นครับมือนี่แหละมือมา
โอ้ มีแต่ต้นใหญ่ๆ เพิ่นต้องใช้รถเครนยกขึ้นนะครับ นี่ เพิ่นมาพักต้นไม้ไว้อยู่กลางทุ่งกลางทา
นี่ก็มื้อนี้ก็บาบาบาขี้มดบ่ล่ะครับมื้อนี้
เอ่อ เป็นบรรยากาศ ฮะ
บาขี้มดคือกัน
โอ้ ว่าขี้มดเฮาได้หลายเนาะ อิหยังต้นน้อยๆนี่ก็ว่าคือกันบ่นี่
บาขี้มดคือกันครับ
โอ้ มีความสามารถด้านการหาต้นไม้ไว้ เพื่อเป็นการ
นี่เอามาบางสองสามมื้อ
สนองความต้องการของลูกค้านะครับ ที่เพิ่นอยากได้ต้นไม้ไปปลูก ไปประดับประดาหรือไปปลูกเป็นเฮือนเป็นซ่านให้เป็นสิไปปลูกอยู่เฮือนอยู่ซ่านให้เป็นสิริมงคล เจ้าบ่เป็นผู้ดูแลเพิ่น
แม่นครับแม่น
โอ้
หาก็ใหม่ต้องดูแล
นี่ พ่อใหญ่ขุนเป็นผู้หาต้นไม้เป็นผู้ดูแล เป็นผู้ประคบประหงม คือทางพี่ก็เป็นธง มาทางพี่บ้านเฮา นี่แหละครับเพิ่นว่าเสือสัตว์แห้งอย่าเหม็นสาบคุยกัน เกิดเป็นคนอีสานให้ฮักแพงกันไว้ไผเฮ็ดดีให้ซอยยู้ซอยสู้อย่าย้านลื่นไผเฮ็ดผิดให้ซอยเว้าไขแก้ดอกซอยกัน คิดฮอดบ้านบุญผะเหวดคือสิหลาย คือสิมีกันหลอนแห่งานลำฟ้อนทศพรกันต้นมหาพลกันศรีแม่มาซี่กันเก่าโฮมเข้าสู่นครครับผู้ใดมีความรู้ความสามารถด้านใดก็ใช้ความรู้ความสามารถเจ้าของให้เป็นประโยชน์ แล้วก็ให้เป็นเยี่ยงอย่างแก่ผู้ที่ทำมาหากินไปในภายในอนาคตข้างหน้าว่า เอ่อนี่ล่ะคือการบ่งอมืองอเท้ารู้จักทำมาหากิน ต้นหยังล่ะพ่อใหญ่คุณนี่ ต้นกะยอมติ
ไปย่อมไปไปย่อม
พะยอม ต้นพะยอม อืม เป็นมีความสามารถนะครับทำมาหากินสร้างเนื้อสร้างตัว คันค่าแต่อาชีพรับราชการเงินเดือนก็บ่เหลือนะครับ ต้องใช้เอ่อความรู้ตัวนี้มาสร้างมาแปลง ให้เจ้าของให้มีเงินมีทองให้มีทุนมีฮอน <coughs> สร้างแปลง จาก โอ้ต้นพะยอมก็หลาย นี่แหละครับสวน
อันนี้
หม่องพัก
นี่นี่อาจารย์ต้นนี่อันนี้ต้นนางกวักเลย
ต้นไม้เพิ่น ฮะ
ดำดำนางกวัก
ต้นหยังก่อน นางกวักติ
ครับ
อ้าวสวัสดีครับ
ครับอาจารย์
ครับ อันนี้คือสิแม่นแม่บ้านเพิ่นเนาะแม่นบ่
ครับ เนี่ย
เออ อันนี้แม่บ้านนะครับเพิ่น
ต้นมักบ่ล่ะพ่อ
อันนี้ผมมาถ่ายคลิปครับ โอ้ ออกจาก ราชการครูแล้วก็ มาทำอาชีพเป็นยูทูบเบอร์ <laughs> ครับ เงินเดือนบ่เหลือหรอก กันซ่าตั้งแต่เฮาอั่นอาศัยบำนาญ เฮาก็ต้องมีอาชีพตัวนี้เสริม ครับ
นี่ครับต้นนางกวักดินดำดำนางกวัก
ฮะ นี่
ครับแม่บ่ต้นนั้นครับต้น
อุ้ย โอ้หุ่นบ่
ครับ
อันนี้แม่นหยังนี่
อันนี้มหาโชค
โอ้มหาโชค
สามต้นนี่เขาเอาไว้แล้ว
เออครับ โอ้ นี่อะไรใดนี่ต้นพะอุงบ่
ต้น องค์มังเขาต้น
เออพะอุงมัง
ต้นมังมีนะครับ
เออโตต้นมังมีบ่
ครับ
โอ้เออเว้าให้เป็นนั่นนี่เนาะ
ครับมังมี
มังมีมังมี
บ้านเฮาก็ต้นมังองค์มัง
เออเออพะอุงมัง
ภาษาแก๊สเทียมเขาต้นมังมี
ครับ อันนี้ก็คือส่วนหนึ่งของวิถีชีวิตของคนอีสานเฮาครับพี่น้องครับพุ่นน่ะมีฮอดอัน อิหยังก่อนนี่เขาเอิ้นหยังก่อนนี่ไหม
ไอ้โซลาร์เซลล์
เออโซลาร์เซลล์นี่ไง ติดโซลาร์เซลล์สูบน้ำ อ่าหดต้นไม้เลยนะครับ เอาพี่น้องผู้ใดเบิ่งคลิปนี้แล้วก็ คันว่าดีว่างามว่า เป็นคติเตือนใจเป็นอันนี้ให้พี่ให้น้องก็กด ไลค์กดแชร์กดติดตามให้คลิปหนุ่มโบราณจารย์ครูเตียง โยติกาบันแถมก่อนสอนส่งผมปงดัดลูกคู่คือสู่พ่อไปยิน หนุ่มโบราณจารย์ครูเตียงก็จบคลิปนี้ไปแต่เพียงแค่นี้ สวัสดีครับ